ฮัลโหลวิทย์น้อย มาเรียนกันเถอะ ดวงอาทิตย์ส่องมาสว่างทั่วฟ้าไกลโลกกลมหมุนรอบตัวเองทุกวันไป น่ารู้จังเลยวิทยา
คือกิจกรรมเรื่องเกี่ยวกับ การวิจัยเกี่ยวกับพืช พืช เป็นไง เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งแต่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ แล้ว พืช ต้องการอาหารไหม แล้วเรารู้ได้ยังไง พืช ดูดน้ำทางไหน พืชดูดน้ำทาง ราก แล้วก็ ไล่ลงจากรากขึ้นมาทางไหน ลำต้นแล้วก็ไป ใบ ลำต้นแล้วก็ไปใบนะคะ พืชดูดน้ำทางรากดูดอาหารทางรากแล้วไปสู่ลำต้นไปสู่ลำต้นแล้วก็ไป ใบให้ใบ ทำอะไร ให้ใบ สร้างอาหารเพื่อให้พืช เจริญเติบโตขึ้นมานะคะ พืชจะดูดน้ำทาง ราก พืชจะดูดน้ำทางไหนคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าพืชดูดน้ำทางรากเราสังเกตตรงไหนคะ เราจะสังเกตตรงน้ำถ้าน้ำลดลงแสดงว่า รากดูดน้ำขึ้นนะคะ
ผลจากการทดลองพบว่า พืชลำเลียงอาหารมาทางลำต้น